ในที่สุดก็เจอพี่น้องโอ้ แรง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  สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียนพบกับผมทูลสายเสียบครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดครับ พี่น้อง FC ก็คงจะคิดถึงกันพอสมควรแล้วนะครับ กับบรรยากาศการหาอยู่หากินการใส่เบ็ด วันนี้ผมพาพี่น้องมาลงห้วยนะครับ พอดีผมได้เหยื่อทีเด็ดมาครับพี่น้อง เป็นเหยื่อที่โทนสายเสียบเก่งที่สุดเลย นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ เปิดฤดูกาลใส่เบ็ด จะหมานไม่หมาน จะมีแต้มมีตัว มีไส้ใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้ชมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เหยื่อเก่งของโทนสายเสียบเลย เป็นเหยื่อลูกฮวกครับผม เปิดฤดูกาลดักเบ็ดเหยื่อลูกฮวกนะครับ ก็ เริ่มมีพี่น้องเขาเพาะได้แล้วนะครับ แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดแรกครับ มันอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผม แล้วที่สำคัญคือเราได้มามันมีขาแล้วครับ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม คือเขาจะไม่ดิ้นแล้วครับ พอหางสุดเขาก็จะเริ่มเป็นกบนะครับ อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้แล้วครับ นะครับผม เบ็ดนะครับ ความยาว1.70 เมตรชุดใส่ในห้วย มาเต็มเลยครับ นี่ก็สภาพหมายครับผม เป็นห้วยลำนางรองครับ แต่ว่า อันนี้ข้ามไปยากนะครับ ผมอาจจะใส่ ลงไปด้านนู้นครับผม ลงไปเรื่อยๆตามห้วยมันจะมีเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับผม นี่ก็ค่ำแล้วครับพี่น้อง อีกอย่างอากาศบ้านเรามันร้อนครับ แต่40 องศาทุกวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาใส่เบ็ดเหยื่อลูกฮวกช่วงนี้เราก็อาจจะมาใส่ค่ำนิดนึงครับ เหยื่อลูกฮวกเป็นเหยื่อที่ใส่ในผิวน้ำนะครับผม ถ้าน้ำมีอุณหภูมิสูงเขาจะตายนะครับ ไปครับพี่น้องไปเริ่มขั้นแรกกันเลยครับผม เหยื่อลูกฮวกนะครับ วิธีเกี่ยว ถ้า FC เก่าๆก็คงจะรู้วิธีการเกี่ยวนะครับ อันนี้สำหรับ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ให้เรา กดหัวเข้าไว้นะครับ ให้ตัวเข้านอนอยู่ในร่องนิ้วมือเรานะครับ แล้วเราก็เกี่ยวที่โคนหาง ลักษณะแบบนี้ครับ เขาจะไม่ตายนะครับ แล้วเขาจะดิ้นตลอดนะครับผม ไปครับพี่น้องไปเริ่มขั้นแรกกันเลยครับผม ครับพี่น้อง นี่ก็ น่าจะเอาไว้แค่นี้ครับนี่คือเบ็ดเหลือ วันแรกดาครับก็ไม่อยากบู้เท่าไรครับผม เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับพี่น้อง หิวน้ำก็หิวไม่ได้เอาน้ำมาครับผม ไปครับเดี๋ยวเรายามกลับไปดูว่าเราจะมีปลาติดเบ็ดพอได้ทำกับข้าวหรือเปล่านะครับพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นด้วยกันครับสำหรับเหยื่อลูกฮวกปี66จะหมานขนาดไหนไปลุ้นกันครับผม เดินยามมาได้ไม่ถึง10คันครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกครับผม นานถูกกันดีมากครับพี่น้อง ปลากดก็เหยื่อลูกฮวกนี่ โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม ใส่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องปลากดใส่นี่นะครับ ปลดก่อนครับผม โอ้ครีมก็ไม่ได้ออกมาครับ อันตรายครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม หมานคือเก่าครับ ปลายบยาบยบยาบครับพี่น้อง ปลาอะไรครับ นั่นไงพี่น้องนั่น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  มาแล้วตัวที่สองครับผม ตัวที่สองก็เป็นปลากดอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ไงพี่น้อง เหยื่อลูกฮวกนี่ ถูกกันดีครับครับกับปลากดนี่ ตัวที่สองครับผม อ้าว คันนี่ ทำไมซิปเป๋ๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง เงียบด้วยนะสำคัญ ไม่เห็นมีคันเปียกน้ำ อยู่ไหมเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง นั่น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 พี่น้อง นั่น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 เห็นไหมครับ ทำไมเบาๆถึง ว้าย โอ้ โอ้พี่น้อง นู่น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 เม็ดพุ่งเลยอุ้ยมานี่ หาเร็ว โอ้ ใส่สวยนี่ ขันแทบหักเลยพี่น้อง โอ้โหโอ้ คือตัวนี้ มาแล้ว มาเร็ว เต็มเลขครับผม ไอเอฟใหญ่ครับ เนาะล้างก่อนติดขี้โคลนครับ นี่ สวยเลยครับพี่น้อง ขึ้นโคกก่อน นี่ โอ้ เต็มกำบอกครับผม สวยครับ โอ้กินลึกแกะ เบาเบา เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่สวยเลยครับ หมานคือเก่าครับผม อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง นู่นปลาเนื้ออ่อนครับ แถวบ้านผมเรียกปลาลำพองครับ แต่ว่าระวังจักนิดครับปลาลำพองมันจะกินมิ่นๆครับผม โอ้แต่ตัวนี้กินขอบปากเลยครับ นี่ สวยครับปลาลำพองไส้นี่ ประมาณ3 นิ้วเราครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ครับพี่น้องสำหรับผลงานรอบแรกครับก็ นี่ครับ ปลากด2ตัวนี่ ผมจะทำกับข้าวครับมาคนเดียวแค่นี้ก็พอแล้วครับ วันนี้ก็จะทำง่ายๆครับพี่น้อง ต้มก็ กินบ่อยแล้วแกงก็กินบ่อยแล้ว วันนี้เดี๋ยวก่อไฟมกเลยครับคลุกขี้เถ้าหอมๆจิ้มน้ำพริกผงครับผม ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องนอนอยู่ทุ่งนี่แหละครับ ลมเย็นสบายดีครับผม นอนในบ้านอากาศมันร้อนครับ เปลี่ยนบรรยากาศดู นี่ก็เดี๋ยวรอไฟคู่จักนิดหนึ่งครับพี่น้อง ก็เอาปลาไปมกครับ จะได้กินข้าวกินน้ำ แล้วก็จะลงไปยามอีกรอบหนึ่งครับ เป็นรอบดึกนะครับผม แล้วก็ค่อยจะกลับมาพักผ่อนครับ อุ้ยไหม น่าจะสุกแล้วครับพี่น้องนี่ คลุกขี้เถ้าจักนิดหอมแล้วครับ เตรียมตัวกินข้าวครับผม มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลาน ลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ขอให้มัน ได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านไปฝากครอบครัวอันนี้ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม หมกปลากดนี่แหละครับ เนื้อขาวๆเลยพี่น้องนี่ โอ้ กินพริกครับ นานๆได้กินทีพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม กินเมนูแบบนี้ก็คิดถึงเซียนนำครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงกลับแล้วครับพี่น้อง เทศกาลสงกรานต์เนาะเซียนนำก็น่าจะกลับมาพักหลายวันอยู่ โทรมาเล่นบ่อยอยู่ครับ โอ้ เป็นอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ที่กินข้าวแซ่บครับผม อร่อยหลายเลยวันนี้ กับข้าวก็ไม่รู้แล้วครับ แต่มันคือแซ่บก็ไม่รู้ กินกับโคกกับปลา ยังไงก็อร่อยครับผม สุดยอดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ ได้เวลาพาพี่น้องไปยามเบ็ดรอบดึกครับผม เดี๋ยวไปลุ้นความหมานด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง จะได้กลับมาพักผ่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันครับ ทำไมคันหนา ที่แปลกๆ เอ้า กระโดดเฉย อ้าว มีตัวด้วยนี่พี่น้อง นี่ โอ้ ถึงว่าทำไมมันกระโดดเด็ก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 นี่ ตัวมันครับ เชิงจะงามๆอยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปลดบนโคกดีกว่าพี่น้อง ตอนแรกว่าจะปลดตรงนี้ครับ อุ้ย นี่ครับ วาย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 อย่าดิ้น เรียบร้อยครับผม อุ้ย คันนา จมมิดจริงๆเลยพี่น้อง จะอยู่ไหมน้อนี่ คือไม่ไหวไม่จริงเลยล่ะ เดี๋ยววางถังก่อน อยู่ไหมนู่น น้ำทรงจะลึกด้วย ไปแล้วหรอวะนี่ นาน ว่าแล้ว เรียบร้อยครับผม หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยเสียดายดี ฮะ มันไม่ใช่ของเราครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับ คันนี้ ที่โก่งๆครับ อยู่ไหมเนาะโอ้นู่นพี่น้อง เห็นแล้วครับนู่นนู่นนู่น อยู่นู่น เอาที่ตรงไหนแล้วแบบนี้ชันๆแบบนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้ว ใส่สวยครับ อึ๊บ ขึ้นแบบไหนล่ะพี่น้อง อึ๊บ โอ้ยชันด้วย เรียบร้อยครับผม นี่ ยาวเฟื่อยเลยครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวผมปลดกันครับ นี่พี่น้อง นี่ยาวเฟื่อยเลยครับ ครับพี่น้องสำหรับการไปยามเบ็ดรอบเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมอเลยครับ หมานพอสมควรครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆสวยๆมีให้เห็นครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดแล้วครับเตรียมตัวจะพักผ่อนละ เดี๋ยวยังไงก็ไปลุ้นความหมานรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องยังเหลืออีกรอบหนึ่งครับผม ไปครับขอตัวพักผ่อน ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ ไปลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับ ว่าจะมีเต็มมีตัวเพิ่มไหม ที่สำคัญ ยังหาเอฟใหญ่ๆให้พี่น้องชมไม่ได้เลยครับ ขนาดเหยื่อทีเด็ดเลยเนี่ย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม พี่น้องดูคันนี้โค้งครับ หลุดอีกแล้วนี่ผมว่า โอ้ หลุดจริงๆด้วยครับ โอ้ งามอีกไหมเนี่ย ไม่เหลือ นี่ เห็นไหมครับ โอ้ โอ้โอ้พี่น้อง นู่นนู่นนู่น ปลาไหลดึงแรงแท้ โอ้ เอาเดี๋ยวผมเอาก่อน โอ้ โอ้ เบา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  เบา โอ้มาแล้ว โอ้ ในที่สุดก็เจอพี่น้อง โอ้ ในที่สุดก็เจอครับ แม่พี่น้อง นะ กำไม่รอบเลยครับ โอ้เป็นรูครับปลาตัวนี้ ในที่สุดในที่สุด หาจนเจอครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง แม่ คันหนา ส่องมาแต่ไกลๆคันหายครับพี่น้อง โอ้ไม่หายครับนู่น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  โอ้ย โอ้ โอ้เม็ดฟอดเลยครับนี่ ใส่เป็นยังไงครับ โอ้โหโอ้ โอ้ แรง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  โอ้ โอ้เบาเบาเบา มาแล้ว โอ้ ไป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  โอ้ พี่น้อง น้อยกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงครับ โอ้ มาได้ตอนเช้าเดี๋ยวนี้ คือแล้วพี่น้องได้ยิน ครีมก็ไม่ นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เต็มกำเปียเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้พี่น้อง คันนี่ คันเปียกๆฟองฟอดเลยนู่นๆๆมีกดคันอยู่นู่นครับพี่น้อง ปลาอะไรเหรอ มันดึงนิ่มๆนะ โอ้โห โอ้ นั่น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 มาแล้วครับ ช่อนปลาช่อนปลาช่อนขาวจุนปูนใหญ่โอ้โอ้ โอ้แรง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 โอ้ใส่สวยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับผม นี่ก็เก็บเกือบเสร็จแล้วครับ นี่ เกือบเท่าขวดน้ำเลยครับ สุดยอดครับผม นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน เปิดฤดูกาลเหยื่อลูกฮวกนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับผม นี่ก็ไม่ขาดหรอกครับ 5-6 โลนี่ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆมีให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับ ตอนนี้ก็ เก็บอุปกรณ์เตรียมกลับบ้านแล้วครับสายแล้ว ครับพี่น้องสำหรับเปิดฤดูกาลเหยื่อลูกฮวกผลงานก็ถือว่าเกินคำว่าหมานครับพี่น้อง เต็มกระชังเปี้ยยิกคือเก่าครับผม ถ้าเหยื่อลูกฮวกมันไม่ออกขาแล้วก็มันดิ้นดีๆนะครับผมว่าผลงานนี่ สุดยอดกว่านี้อีกครับ ไม่ได้คุยนะครับพี่น้องแต่เหยื่อตัวนี้ ผมถนัดที่สุดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ